เราจะมี mission มาให้คุณจอมขวัญเล่น
พี่เมย์ชอบใช่ไหม ในชั้นนี้เลือกตัวเดียวเหรอ ผิดได้ทุกเซต เว้นอันเนยังไม่เฉลยเหรอ พี่เมย์ทำไมทำโจทย์ยากไปปะสวัสดีค่ะ วันนี้ขอกลับมาที่ตู้ของคุณเมทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเมทัศน์ก็คือคุณเมย์ก็คือพี่เมย์คนเดียวกันนะคะ หลังจากที่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปเปิดตู้ disney เนี่ย ใบเตยก็ให้โจทย์มาว่า สิบ เซตใช่ไหมคะ ที่ชอบที่สุด หรือว่าที่หายากที่สุด สุดท้ายมันออกมาแค่ ห้า เซตที่ชอบที่สุด ทีนี้กลับมาที่ตู้นี้ เออใช่ลืมไปว่าเราไม่เคยบอกเลยว่า ห้า เซตหรือว่า สิบ เซตที่เราชอบมากหรือหายากของตู้ onepiece เนี่ยมันคืออะไร อาจจะไม่มีใครอยากรู้นะคะ แต่ว่าทำเพื่อฉลอง หนึ่งแสน subscribers ค่ะ
พอ
ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับยอด subscribe นะคะ ที่จริงๆแล้วอันเนี้ยที่เราอัดกันนะคือช่วงจังหวะที่เพิ่งจะครบนะคะ แต่ว่ากว่าที่บล็อกนี้จะ on air ก็อาจจะเลยไปอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็จะทำอะไรฉลองค่ะ ก็จะจัดงานวัดมีม้าหมุน มีชิงช้าสวรรค์ไม่ห้ามเหรอ
ชอบ
เออชอบปล่อยให้กูไหล จริงๆมันยากเหมือนชุด disney เลย คือก็ชอบหมดอะไม่งั้นจะซื้อเหรอใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อต้องเลือก ก็เลือกไว้แล้ว ห้า เซตด้วยกัน
อ๋อพี่แล้วก็พี่เมย์เลือกไว้ด้วยนะหกเซตตอนท้ายก็จะให้พี่เดาว่าพี่จะเดาถูกไหมว่าพี่เมย์ชอบเซตไหน
ก็คือความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
จากเกมนี้ ทำไมชอบมีอะไรมาเยอะๆวะ
ไป
อ่ะได้
ไม่โอ้
<laughs> เริ่ม ชั้นนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นชั้นสำหรับ figure ที่พูดถึงสมัยเด็กของตัวละครนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของลูฟี่หมวกฟางนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นที่มันแบบเป็นตัวเด็กๆของคนนั้นคนนี้ด้วยนะคะ สมมติถ้ามีห้าใช่ไหมสามในห้าอยู่ชั้นนี้หมดเลย ก็คือเซตนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยฉากที่แบบถือจอกเหมือนเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าดื่มสาบานอะอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยนะคะ ก็อันเนี้ย ดับเบิลยู ซี เอฟ ฉากเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งฉากที่ชอบ มันก็พูดถึงแบบความสัมพันธ์พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันมันไม่ต้องอธิบายเยอะ เพราะว่ามันก็เป็นฉากที่มันแบบประทับใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ฉากนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้แบบอยู่ในโหมดไฟอะของสามพี่น้องที่ว่านี้นะคะ ก็จะเป็นอีกฉากที่ชอบ มันก็ย้อนกลับไปสมัยแบบตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็คือแสบมาตั้งแต่เด็กนะ แล้วก็อันเนี้ยชอบมาก เพราะว่ามันเป็นฉากแบบแรกๆที่เกิดขึ้นแล้วเผอิญว่าตัว figure ที่ทำออกมา มันใกล้เคียงกับตัวละครในในฉากแรกๆที่เราเริ่มต้นรู้จักลูฟี่ รู้จักแชงครูสอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็เลย ยอดเยี่ยม <laughs> นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้คนละฉาก อันนี้หน้าแรกของหนังสือนะคะ ซึ่งไม่ใช่ชุดที่เราเลือก แล้วก็ประมาณ เออ เนี่ย ประมาณเนี้ย เออ มันจะประมาณเนี้ยที่เรารู้จักลูฟี่ใช่ไหม เนี่ย ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะ อันนี้ปากใหญ่มากเลยอะ เห็นไหม สามเซตนี้ก็เลยเป็นสามเซตที่ชอบ แล้วก็ชั้นนี้เป็นชั้นที่ชอบมาก ก็มันก็จะมีความแบบเด็กน้อย ไม่เด็กน้อยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าบางตัวก็แบบดูแบบ อันนี้คือซันจิ แล้วก็ถัดมา มิกกี้เมาส์ที่ตกคราวนั้นสอนให้รู้ว่าหยิบแล้ววาง อย่าเอาไว้บนมือ อันนี้ก็คือรอตอนเด็ก วาง อันนี้ก็คือนิโคลโรบินตอนเด็ก คือจะบอกว่าสามตัวนี้เป็นสามตัวที่ชอบมากเลยในลายเด็กของอันนี้นะ เพราะว่าตัว figure ค่ะ มันพูดถึงปมสมัยเด็ก ว่าทำไมเขาโตมาเขาถึงมีวิธีคิดแบบนี้ถึงเชื่อแบบนี้อย่างเงี้ยนะ คือแล้วเผอิญว่า figure มันอะออกแบบมาก็คือตามเนื้อเรื่องอะแหละ มันมันทำให้เห็นถึงแบบความความดุดัน แล้วก็มีเงื่อนปมตั้งแต่เด็กของแต่ละคน ชอบมาก คือแบบตอนออกมาแบบโอ้โหชอบมาก คือแบบชอบมาก คือชอบคนมีปม ก็เลยเป็นสามตัวในชั้นนี้อีกอันหนึ่งที่ชอบ ซึ่งไม่นับเนาะ ถือว่าหนึ่ง สอง สามนะ อ่าโอเค อ่ะ เก็บไม่ได้ละ เดี๋ยวนะ ถัดมาเนื่องจากตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ใบเตยดิฉันขอใช้คำว่าเซตในนิยามว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ฉันนับเป็นเซตก็คือเซตทั้งหมดนี้ค่ะ
เอาที่สบายใจจ้ะ
นี่ค่ะ ก็คือนี่ค่ะทั้งหมดเลย คือลายเนี้ยเป็นลาย Dramatic Showcase ใช่ไหมคะ เป็นลายที่ชอบมาก มาก มาก มากจริงๆ เพราะเขาเลือกฉากที่สำคัญสำคัญในเรื่องอะมาทำเป็น figure จริงๆแต่ละฉากอะมันนึกออกไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่มาจะเห็นความสัมพันธ์ บางทีมันมันก็มีทั้งเศร้า บางทีมันก็เรียกทั้งแบบตื้นตันหลายๆอย่างที่แบบตัวละครที่ผูกพันกันมาแสดงออกระหว่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะเป็นที่มาด้วยแหละว่าทำไมตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางตู้อยู่ตรงกลางอยู่ระดับสายตาคือสายตาดิฉันนะคะ ถ้าเป็นสายตาใบเตยก็คือจะเป็นอีกชั้นหนึ่งก็คือเตี้ยเท่านี้นี่ระดับสายตาดิฉันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะลาย Dramatic Showcase แล้วแบบตอนที่มันหยุดออกไปเว้ยก็แบบไปทวงถามร้านประจำใช่ไหมคะว่าไม่มีแล้วหรอไม่มีแล้วหรอไม่มีแล้วหรอแล้วหรืออยู่ได้เหมือนเป็นความผิดของร้านว่าไม่เอามาขาย แต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาเพิ่มนะคะ เนี่ยคือชอบทั้งหมดเลย เซตถัดไปอยู่ในแก๊ง ดับเบิลยู ซี เอฟ ด้านล่างค่ะ มันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้ามันต้องเลือกเป็นเซตนะ ถ้ามันต้องเลือกเป็นเซต พี่เลือกเซตคณะปฏิวัตินะคะ ก็โดยตัวมันเองมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่น่าสนใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวละครที่ออกมาจำได้เลย คือแบบเวลาเราเห็นตัวละครที่เรา pre-order ไปใช่ป่ะว่าเซตนี้มีตัวไหนบ้าง เซตนี้มีตัวไหนบ้าง ไม่มีเซตไหนเลยที่พี่ตื่นเต้นเท่าเซตเนี้ยเวลาเขาออกมา แต่ว่าพี่เอามาผสมกันหลายชุดนะคะ ตัวละครมันไม่ได้ออกมาแล้วแบบครบอันนี้ทั้งหมดนะคะ เออรู้สึกว่ามันเป็นไม่รู้อ่ะ มันไม่ต้องอธิบายเยอะอ่ะ ก็คือแบบชอบจบ หาไม่ยาก ตอนออกไม่ยาก เพราะเขาออกมาครบเลย คำว่าครบคือว่าครบณ ณ ตอนนั้นของเขานะ แต่ว่าอย่างดราก้อนตัวนี้เป็นดราก้อนเซตเก่ามากที่พี่เอามาไว้ เพราะว่าพี่ชอบ action นี้มากกว่าอีก action หนึ่งที่มากับเซตคณะปฏิวัติ
ทีนี้ก็ให้พี่เดานะจ๊ะ ว่าพี่เมย์อ่ะชอบเซตไหนบ้าง
ตื่นเต้นจังเลย
ซึ่งพี่เมย์ได้ทำการเลือกไว้แล้ว วันนี้วันนี้
ชั้นนี้ใช่ไหม มีกี่
ใช่
มีกี่อัน
หนึ่ง
ตัว ตัว ตัวหรือเซต
เซต
โอ้โห ง่ายมาก ฉันถูกแน่นอน เปิดเกมด้วยการทายถูก อันนี้ค่ะ จริงหรือเปล่า ยังไม่ถูกเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่เฉลยเหรอ
ยังไม่เฉลยอะให้
ยังไงก็คือรู้พร้อมกัน กับคนดู
ใช่ทำไมถึงคิดว่าเป็นเซตนี้
เออ จริงๆมันสวยทุกเซต แต่พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น action ที่แบบมันรวมเอาเรือเอ่อเข้าไปด้วย มันก็เลยทำให้มัน มันดูมี ดูมีเรื่องราวมากหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ต่อไป
อืม
เซตนี้ค่ะเซตนี้ไม่น่ายากนะ
บนนี้เหรอ คือชั้นนี้ถ้าใบเตยนับใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม ก็คือคู่นี้ค่ะ ต้องเป็นหนวดขาวกับโรเจอร์ เพราะว่าหนวดขาวอ่ะ เราเลือกเวอร์ชั่นที่แบบนางผมยาว เป็นสมัยแบบยังมีเรื่องราวอยู่ ยังเป็นตั้งแต่สมัยเขาเป็นรุ่นบุกเบิกของ onepiece อ่ะ แล้วก็ความใหญ่ของ scale figure อะไรเงี้ย แล้วก็ในหกเซตใช่ป่ะ ในหกเซตหรือหกตัวก็แล้วแต่ ผิดได้ทุกเซต เว้นอันนี้ ยังไงอันนี้ก็ต้องถูก
เซตต่อไปค่ะก็คือลงมาข้างล่าง
นี่เหรอ
ใช่ชั้น Dramatic Circle ไม่ได้
ทั้งเซตเลยได้ปะ เอ้ย อันนี้มันมีก้ำกึ่งอยู่แบบสามอันเว้ย
สามเลยเหรอ
เออ อ่ะ อ่ะ นี่กูไม่ควรจะมี story เยอะแล้วเวลาบรรยาย เดี๋ยวผิด คิดว่าจะมีอันนี้เข้ารอบ
อือฮึ
แล้วก็มีอันนี้เข้ารอบ
อือฮึ
แล้วก็มีฉากนี้
อือฮึ
เอางี้ เดี๋ยวเลือกแล้วลองบรรยายให้ดูลึกซึ้ง เพราะว่าถ้าผิดก็ยังดูไม่แย่ เลือกฉากนี้
ทำไมถึงตัดสินใจเป็นฉากนั้นคะ
ใหญ่สุด
ไม่ไม่มีเหตุผลอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
อันไหน
อ่ะชั้นนี้
เอาแล้วนั่งทำไมวะ ฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เอางี้ ชั้นนี้ที่จะทาย
อืม
มั่นใจกว่าหนวดขาวและโกโรเจอร์อีกค่ะ
อืม
อันนี้ค่ะ ประวัติความเป็นมาของความมั่นใจในเซตนี้ก็คือว่า ฉันซื้อให้เขาวันเกิด
มั่นใจว่าเขาจะชอบเซตนี้
นี่ใบเตยมึงรับจ้างทำลายความสัมพันธ์ผู้คนเหรอ เพราะใช่เอ้ยต้องใช่ดิ อึกอักเลยกู คือเซตนี้มันเป็นเซต anniversary ใช่ไหมคะ แล้วมันก็ทำเป็นรถม้า คือแบบมันก็จะมีฉากแล้วก็รวมตัวละครสำคัญสำคัญเอาไว้ใช่ไหมคะ อันเนี้ยตอนที่ออกมาเขามีทั้งหมดสามสี ก็พยายามหาแบบ ให้ทันวันเกิดพี่เมย์เว้ย สุดท้ายก็ได้มาครบสามกล่องสามสีเลย อืม แล้วก็ให้พี่เมย์เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้ของขวัญวันเกิดไปด้วย อันนี้ฉันจ่ายเงินเอง
ทั้งหมดทั้งตู้ที่ผ่านมา
มีแค่อันนี้ พอซื้อให้เขาก็คือ ต้องถูก เอางี้อย่างงี้เรียงใหม่ เซตที่ต้องถูกแน่นอนคือเซตนี้ มั่นใจกว่าโรเจอร์กับหนวดขาวอีกค่ะ
อืม
อุ้ยมั่นใจอ่ะ น่าจะได้เกินสามเซตอยู่แล้วแหละ แน่นอนแน่นอน เซตไหนนะคะ
ยากหน่อยนะคะอันนี้ก็คือ
เออว่ะ
ตรงนี้ค่ะ
น่ะว่าแล้วเลือกตัวเดียวเหรอ
เซตเซตเซต
เซตเหรอ เซตที่พี่คิดว่าพี่เมย์โอ้โหยากว่ะ เดี๋ยวนะ
ให้เวลาให้เวลา
พี่คิดว่ามันจะมีอยู่สาม สามสี่อันที่แบบพี่คิดว่าใช่เว้ย
อืม
คือเซตเนี่ยที่เราเพิ่งเปิดเพิ่งไปเอาแหละ ก็เลยเพิ่งเปิดก็คือไคโดกับสมุนใช่ไหมคะ
อืม อือหือ
แล้วก็ คิดว่าอาจจะเป็นคณะปฏิวัติ อืม แล้วก็อาจจะเป็นเซตนี้ ก็คือเซตตัวละครหลัก แต่ เขาอะ เขาจะพูดถึงอยู่เซตหนึ่ง ค่อนข้างเยอะนะตอนที่ได้มาว่าเขาชอบ เพราะว่ามันสวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เมย์มีตัวละครที่ชอบไหมพี่
พี่เมย์ เติม เดี๋ยวนะ ไอ้หกเซตมันก็ยากอยู่แล้วไหมวะ
อ๋อเหรอ
มึงจะจะเพิ่มดีกรีไปนี่อะไรคือ
อ๋อเหรอ ขอโทษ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 
นี่คืออะไรคะ เข้าแข่งขัน onepiece โอลิมปิกเหรอ เนี่ย คือมันจะมีอยู่เซตหนึ่งเว้ย ก็คือเซตนี้ เซตซันจิเนี่ย ที่แบบพี่เมย์เขาพูดว่า เอ้ย มันสวยเนาะ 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 เพราะว่าสีสันนะคะ สีสันอะไร อุปกรณ์เครื่องแต่งกายอะไรเงี้ย พี่เมย์ พี่เมย์จะให้เขาตอบยากมาทางโซนนี้เหรอ มันต้องเอาตัวใหม่ปะ
คุยกับใครเนี่ย
อ่ะเซตไคโดค่ะ
คำตอบสุดท้าย
ก็คือเซตไคโด เซตนี้เซตนี้
โอเคเป็นคำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบสุดท้าย ที่ ไม่มั่นใจ เอางี้งี้ยังไม่เฉลยก็ได้แต่ว่าบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าในหกอะถูกกี่อัน
ไม่บอก
ใบเตยนี่หลังๆตั้งตัวเป็นศัตรูกันนะเนี่ย
ต่อไปชั้นนี้ค่ะ
ชั้นนี้หรอ
ใช่ค่ะ
เป็นเซตหรอหรือเป็นตัว
เป็นเซตค่ะ
พี่เมย์ชอบใช่ไหม
ใช่สิ
นี่สแกนว่าอันไหนกูชอบอย่างเดียวเลยเออเลือกเซตนี้เซตบน
<laughs> โอเค
เซตบน
พี่จะยังไม่รู้คำตอบหรอกนะ
เออว่ะแล้วกว่าแบบจะผ่านขั้นตอนการตัดต่อถ่ายทำ
ถูกแหละ ถ้าไม่ถูกก็แก้ใหม่
เราจะบอกไว้ให้ว่า มีเซตถูกแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าถูกกี่เซต
เต้น แบบใจเต้นแรงขึ้นมาเลย คิดว่าหกใช่ปะ
อืม
พี่ว่าพี่ต้องถูกสี่ในหกเดี๋ยวนะ เอางี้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 
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้าย
กูถูกสองอะ <laughs> มั่นใจมาก <laughs> เรียกว่าเป็น mission ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวสุดๆ
เอาเลยเลยค่ะให้พี่เมย์ชี้แล้วเดี๋ยวหนูให้พี่ขวัญมาเดาว่าพี่ขวัญจะเดาถูกไหมเอาชั้นนี้ก่อนเอาชั้นบนโอเค
อันนี้
อัน โอเคหนึ่งนะคะไปเลยค่ะ ต่อไป
อันนี้
อย่าให้ดูให้จบ
นำไปก่อนสองแต้ม
อันนี้
พี่เมย์ไม่อธิบายเลยเหรอว่าแบบเอ้ยพี่ประทับใจเซนนี้เพราะว่าแบบ
ดูไปก่อนดูไปก่อน โอเค
อันนี้
สามศูนย์แล้วเด้อ
ป่านนี้ แข่งกับใครก่อนตัวนี้สามศูนย์ไงใครได้ศูนย์วะ สี่
สี่
อันนี้คืออ๋อสองตัวเลยนะคะ
คู่กัน ไคโด
เฮ้ย นี่ห้าหกแล้วนะ
อ่า
ห้าจากหกเซตแล้วนะ
ทั้งเซตใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ ชุดไคโด
นี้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 
ใช่ ชุดไคโด
โอเค
แก๊งไคโด
แข่งไคโดที่เพิ่งได้มา
ใช่
อืม
เอาสำรองไหมเผื่อผิด กี่ตัวแล้ววะสี่เหรอ
ห้าแล้วค่ะอันนี้อันนี้อีกอันหนึ่ง
ห้า อันนี้เป็นพิเศษ
พิเศษ
นี่
อืม
โอ้ย พลาดไปเซตเดียว เดี๋ยวฟังสิฟังสิ
อืม อันนี้คือเป็นตัวหลักเลยใช่ไหมพี่เมย์
เป็นเล่มแรกเลย
อ๋อ
เล่มแรกของ onepiece
พี่เมย์คิดว่าพี่ขวัญจะเดาถูกไหมคะ เป็นไง
ใบเตยสรุปสิคะใบเตยสรุปคะแนนสิคะใบเตย
ห้าห้าจากหกผิดไปหนึ่งซึ่งเป็นเซตที่ตัวเองชี้บ่อยมา
เออ
ก
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่เลือกงง
เฮ้ยแต่แปลกมากเลยอ่ะไม่คิดว่าจะถูกเยอะขนาดนี้ เฮ้ยแต่แบบไอชุดที่ผิดนี่คืองงมาก แสดงว่าเอาเข้าจริงก็คือเราก็แบบใจเดียวกันเกือบทุกเซตเลยเนาะ พี่เมย์เขาถูกห้าจากหก
อ่ะรู้แล้ว
พอใจคะแนนไหมคะ
ตอนแรกพอใจคะแนน พอได้ยินน้ำเสียงพี่เมย์คือแบบ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเป็นอันว่าเรารอดเราไม่ต้องจ่ายเงินซื้อ onepiece อีกต่อไป
เหรอ พี่เมย์บอกว่าก่อนหน้านี้เคยจ่ายเหรอ
เตยมันอะไรของมึงเนี่ย
เอาสำรองไหมเผื่อผิด สำรองแบบว่าที่คิดว่าขวัญเขาจะทายอ่ะมันจริงๆมันจะมีเออมีอยู่สองจุด
อืม
หรือสามจุดที่คิดว่าเขาจะแบบอันนี้เมื่อกี้พี่บอกนี้ใช่ปะคิดว่าเขาไม่ก็อันนี้ก็อันนี้อาจจะอันนี้
อืม
หรือไม่ก็อันนี้สองอันนี้อืม
อืม
พี่เลือกอันนี้เพราะว่าเขาซื้อให้พี่แต่จริงๆชอบอันนี้
อืม
ไม่ใช่คิดว่าเขาอาจจะทายอันนี้อันนี้เป็นชุดไอกองกำลังปฏิวัติเขาอาจจะคิดว่าพี่ชอบอันนี้นะ
อืม
ไม่แน่ไม่แน่ นี่ก็จะครบแล้วนะเนี่ยชุดเด็กคิดว่าอันนี้แหละชุดเด็ก แต่ชุดเด็กก็ชอบนะเนี่ยเอาไงดีวะ
เรือนั้น
ยืนหันหลังก็ไอ้นี่นะคือชุดเนี้ยคิดว่าเขาอาจจะทายอันนี้ก็ได้
ทำไมถึงคิดว่าจะเป็นอันนี้คะพี่เมย์
เพราะว่าพี่ชอบฉากนี้เขารู้
อ๋อ